โอ้ my god ข้าวเพิ่นงามเด้อปีนี้ งามกว่าปีกายนี่อีก สวัสดีพี่น้อง ป้า ข้าวเพิ่นงามอีหลีปีนี้นะ เป็นเปี้ยงอยู่ สองไฮ่พี่น้อง สาม สี่ แม่นบ่วะ เขาเกี่ยวแล้วหลายแล้วได้นี่ เฮ็ดนาอามินี่เบิดลงไปพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย แม่นเบิด อันนี้ก็ยังหลาย พี่น้องเอ้ย ถือขาตั้งกล้องมาก็แนวหมุนกล้องหักหาย จักไปตกเหี่ยอยู่ไส อันความชั่วนั่น บ่อยากเว้าเรื่องความชั่วเจ้าของเด้ มา มา มาเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวอามินนี่นะฮะ อ้าว หนูมาผิดทางบ่นี่ อะไร หนูคือมาผิดทางแนวนี้ บ่ได้เด้อ ลาดโลดเด้อ <laughs> ไผอยากไปไทยก็ไป หนูลาดอย่างเดียว <laughs> เออ
มันไฮ่ใหญ่ไฮ่ใหญ่
ปาด ข้าวเพิ่นงามได้ปีนี้นะ งามกว่าปีกายนี่อีก อ้า มั่วนี่อ่ะ
ใช่
โอ้ย ข้าวงามมัน
อยู่ไสนาเพิ่นอยู่ลุ่มพุ้นบ่ลุง
ลุ่มแคมห้วยพุ้นล่ะบ่าว
เออ
หน้าไผ
ถ้าแม่นแถวนี้ยังว่าไปหาเนาะ อันนี้ไกลเกิน
พาข้องไปอีก
ไกล
อีเพื่อนมึงสู้ไหมอีเพื่อน
สู้ๆ จ้า
มันก็เป็นตาม่วนอยู่ มันเข้าเกี่ยวกับมันเข้างามอีหลี
ข้าวงามกว่าปีกายนี่อีก
แต่ว่าเกี่ยวก็บ่อยากไปอยากมาพู้นแหละ
เจ้าสิได้ 100 สอบผู้บ่จักเอา เจ้าสิได้ 100 สอบผู้บ่จัก โอ้ my god
ได้ 100 สองลังเพิ่นว่า
อ๋อ เสียใจเด้อ หนูกินบ่ได้ <laughs> หนูขอน้ำแดง หนูขอน้ำแดงสัก 4 ขวด <laughs> จ่ายครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมวะสัน คุณอาจัดไปเลย บ่ได้ 50 ก็กินละลังหนึ่งเนาะ เอาเนาะ
นั่นแหละ
เออ เออ
ไปเลย
เอาได้ 70 เอาไปลังหนึ่ง
อะไรกัน ข้าวบักงามๆ สิบ่ได้บ่จักเนาะ 70-80 เนาะ ปีกายได้เท่าใดก็
ปีกายได้ 50 ปลาย
เออ ปีนี้ต้อง 80 แล้วแหละหนูว่า
ให้ 80 เอาไปลังหนึ่ง
โอ้ย ลังครึ่งสิ
80 เอาไปลังครึ่ง
เออ 75 ก็ลังครึ่งเลย
ตอนนี้ขอครึ่งลังก่อน
แล้วนี่ขอครึ่งลังก่อน
ครึ่งลัง เอาเป็นลังเลย
ขอครึ่งลังก่อนเนาะ
ครึ่งลัง 50 50 ก่อนไง
เป็นลังเลย
50 50 สวัสดีครับ
50 นะจึ้งละ คุณอา 50 นะมีละ เออ ตายตัวละ 50 นะ ดูข้าวก็รู้ละ เพิ่นน่ะข้าวงามอีหลีใดเนาะ งามกว่าปีกายนี่อีก ปีกายนี่เบาๆ ซะ แม่น
งาม
เอาก้ามาแต่บ้านนั่น เฮานั่นล่ะบ้าน
ก้ามาแต่บ้านงามเลยข้าวเนี่ย
เออ นั่นแหละ น่าตั้งแต่ไฮ่เทิงลงมา
ไม่ไปไม่มาเลยเนาะ
พรข้าวบักที่ๆ เลยผู้ มีเพื่อนบ้างสู่บ่
ได้หมวกมาอยู่บ่เนี่ย
มึงน่ะสู่
เออ ทงตัวนี้มันมีผู้ชายเนาะ
เอา บ่ ผัวหนูไปไสแหละ ผัวหนูแหละ
เออ ผัว โอ้ย ลงตัดเข่าอยู่ลุ่มพุ่น
อ้าว ตัดเข่าบ่
จ้า พูดไอ้เนี่ยอยู่ลุ่มพุ่น
เออ เฮ้ย หน้าลายธง หน้าธงเนี่ยแล้วแหละ
เราแล้วแหละได้แถวนี้นะ
เออ ไวอลีนา พี่น้องหน้าผัวสะเอื่อยเด้อ
แล้วเนี่ยเขาจ้อยบ่มาแถวนี้ สะเอื้อยมีผัวแถวนี้แหละ
เออ อยู่เฮือน ปีก่อนนะกูมา กูได้ผัว
หรอ
เด็กแถวนี้ได้สะเอื้อยนะ
เออ หล่อนะ ก็จะบอกให้ เออ
หุ่นดีเนาะ
หล่อล่ำ
ค่ะ อะไรมันหักวะ
เพื่อนบ่มาเลยอดเพื่อนนะ
เออ มึงตายไปตั้ง 2 ปีแล้วนะไอ้เพื่อนยังไม่ได้กินเลย อดเลย
ธรรมดาเด้อ
จัดไป จัดไป หาผู้ชายค่ะ
ไอ้เพื่อน ไปซอยผู้ชายก่อน แต่จะมาซอยอามิน
ถ้าไม่มีค่ะ
ข้าวงามอันนี้ โอ้ สีเหลืองอร่ามเลยเต็มทุ่งนาพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศยามเช้าก็ดีมากเลย ขออนุญาตถ่ายคลิปจบคลิปก่อนแล้วจะสิลง
วันนี้งดล่าผู้ชาย 1 วันนะคะ เพราะไม่มีให้ล่าค่ะ
บ่ว่าเรื่องอันนั้นดอกมื้อนี้ ว่าแล้วสิติดเหลืองอีก <laughs> เมื่อวานคลิปหนูติดเหลืองสามคลิป ปุ้ย ยอม ว่าเรื่องหอค่ะ หอ ค่ะ คือ ใช่ มันก็ติดเลยสิ เออ เราจะไม่พูด เราจะเซ็นไว้ เออ เซ็นไว้ เออ เราจะอันนั้นไว้ เราจะไม่พูดตรงๆ เราจะเซ็นเซอร์ไว้นิดนึง มาพูดออกเสียงแบบ ผู้ชายสิ
ห้ามออกสื่ออะไรเองบ่
ฮะผู้ชายเอาพูดเป็นหอแล้วกันเนาะ คงไม่ติดหรอกเนาะ เนาะ ถ้าพูดหอก็ติดโอ้ไม่เอานะ
ชอบค่ะ
อีแม่ซ้อนก็บ่ได้มาซ้ำอีแม่ซ้อนก็ได้
เอามันมาเลย
บ่
ไปใช้ร้อยคือบ่มามื้อนี้
อันลูกชายเพิ่นเอาไปแปลงรถไถลูกสะใภ้ก็ไปเกี่ยวนาจิกูด
โอ้โหคนเบิ่งงัว
เพิ่นก็เอางัวไปผูกแล้วสิไปหาบลูกสาวหล่าเพิ่น เออไอ้ปิ่นมาเพิ่นสิไปหาบไอ้ปิ่นก็เลยบ่ได้มาดอกว่าซั่น
คุณแม่มาไปกินเป็นเป็ดนะคะมื้อแรกเนี่ย
น่า
แล้วมึงหูอยู่
ทำไมกูจะไม่รู้
อ๋อจบนะ
ขอบคุณแม่นะคะ
ว่า
ปีกเป็ด2 โล
สมมติมีงานไป
ขอบคุณแม่น้อยมากนะคะ
ไปด้วย
น่าใช่
อ้าวเมื่อวานเนี้ย
แต่เจ้าจอยนะ
เออใช่ค่ะ
มึงบ่ได้ลงวัดไปเพื่อนเมื่อคืนนี่ฮะคือบ่ลงมึงบ่ได้ลงวัดติ
ลงสิคืนนี้
อ้าวลงบ่มึงขึ้นไปนะมึงลงวัดอีก
ฮะ
มึงขึ้นไปนะมึงลงวัดอีกลงกับไผกับแม่นะ
แม่สองคน
เออมึงนอนอยู่วัดพุ
หมดแล้ว
อ้าว
<coughs> นักเรียนพักขึ้นมา
น้องพ่อก็อาการหนักแต่พี่น้องเอ้ยไปน้องเตะก็ได้โอ้ยสะอ่อนพรข่าวเด้คุณอาโอ้ย
ก่อนจะติดบ่
แม่นได้
ถามให้คุณอาว่าจะเอา10 สอบได้บ่
ได้ดูว่าได้ข่าวแนวนี้นะ
เอาเนาะ
อืม
เอานะ
ข่าวบักนั้นนาพี่น้องแนมจะบ่เห็นหยัง
รุ่นเอา10 สอบถามให้เนี่ยจาก57ก็เป็น67
ปีนี้นั่นปีนี้ชาวเอ้ยบ่ได้มาดามซอยเพิ่นพี่น้อง
โอ้รับไปเลยหนึ่งราง
เพื่อนอาจจะ300สอบกับพ่อเนาะ
300 สอบ
แม่
ลากไปเลยหนึ่งลางหัวสั่นคุณอาว่า
มาออเดอร์ผลแล้วกันครึ่งลังก่อน
ครึ่งรางเนาะ
ใช่ครึ่งหนึ่งก่อน50 50ก่อน
คุณอาถ้าสามให้นี่ได้10 สอบมันก็เอาไปเลยประมาณ3กระป๋อง
เออเอาไปเลยสาม
ไปหาออเดอร์ก่อนได้
หาออเดิร์ฟก่อน ไม่งั้นไม่มีแรงลงนะ
อะไรเพื่อน
จัดไปครับผม
ฉันมาอาระเบียค่ะจะเอาผู้ชาย
เอา อันกับผู้ชายยังบ่แล้วบ่เลิกติมื้อคืนมันก็บ่ได้บ่
บอกเพื่อนฉันมาหลายมื้อแล้ว
เอา
พี่น้องงานแห้งค่ะ
เอา
โอ้ยเอาของข้าว
กูบอกให้มึงเซ็นเซอร์คำว่ามึงแหน่นิดนึง
นะ
<laughs> งะว่าซั่น มันหนูหาผู้ชายที่ไหนให้มันคะคุณแม่โอ๊ยไม่ยอม
พี่น้องจ้ามาเกี่ยวข้าวนำกันเลยจ้า
มึงหาจับมาพวกเขาเท่านั้นแหละพวกในรัฐบาลเท่านั้นแหละ
ใช่มีค่ะ
เอา บ่มีอีกแล้วบัดนี้ ผู้บ่าวผู้แพ้วก็บ่มีบ่ผู้บ่าวเฒ่าแถวนั้นมันก็บ่เอาบ่
ไม่มีผู้บ่าวค่ะ
โอ๊ยอีตนน่ะอีตนเพื่อนสาวอะทำไงดีอะ
ค่ะ
อยู่กับอีนี่นะไม่พูดเรื่องอะไรหรอกพูดแต่เรื่องหอ
ฮะฮะฮะ
อืม
หอมากก็โดนเด้งมันนะครับ
ไม่พูดดีกว่าจ้า
เมื่อวานนี้มันก็หอมหอเขา
อะไร หอมอะไร ฮะ
จะดูหอมมากเกินไปโดนเด้งเลยมั้ย
เธออะไรหอมหอมค่ะ
คลิปกูเกือบปลิวเลยเด้อเออ
เดี๋ยวสายเหลือง
สายเหลือง
ติดเหลืองเลย โอ้
สายเหลืองเราจะให้พูดถึงเรื่องอะไร
ถ้าเราไม่ติดแดงค่ะ
ไม่รู้อ่ะปกติมันก็
พูดแนวแล้วเป็นเราเป็นสายเหลืองแล้วก็ต้องพูดแนวนี่แหละ
มันติดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเราเกี่ยวข้าวนอนไทยเกี่ยวข้าวยามเช้าเพราะว่าลงเพราะว่าติดเหลืองเอ้า คืออย่างคลิปยามเช้าเราบ่ได้เว้าเรื่องหอบ่วะบ่ได้เว้านะ มันก็ยังติด ไม่ไหวอ่ะ
ถ้าคือแหละค่ะ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวลงเกี่ยวซะก่อนพี่น้องเอ้ยเจอกันคลิปหน้า มื้อนี้ก็
เอาคลิปหน้า
หาอาลานกับอีเพื่อนเนาะ
คลิปหน้าไปขึ้นให้ไม่โลด
สามเคยพี่น้องสามเคยมาประจบกันมื้อนี้
เอานะ นาผมขอหากก
ผมจะเอาสามกพองั้นอ่ะ
อ้าว
เพราะว่าผมไม่ถนัดนะ
หนูขอต้นหนึ่งได้ไหม
สาวเอ้ยกับจะอ้ายเก่งๆก็เอาไป คนละ3-4 วาเลย
โห ต้องพิเศษสิ
มันคนละ3-4 ว่าหนึ่งผู้เดียวเลยให้เดียว
สามสี่วะอีเพื่อนไปแยกให้ปะ ถ้าเกี่ยวแล้วให้นั่นเฮาก็ขึ้นปะ
ใช่
แยกให้ดิให้นั่นก็ได้เออ
ไปถึงให้หน้าเขาซะ
เกี่ยวน้ำกันเลยค่ะ
อ้าว ลงให้พิษอีกเพิ่นสิว่าบ่หาลงทางพุ่นแหละ ฮู้อยู่ทางพุ่นนั่นลุ่มให้ใหญ่ลงไป
รัดไปปุ่นก่อนเนาะ
<laughs> ลุ่มให้ใหญ่ลงไปน่ะรู้อยู่ <laughs> ให้น้อยๆซ้ำๆให้นั่นแหละ
ใจโลดผู้อยู่ภายโลด
เออ โอ้ยมันไม่เสร็จง่ายหรอกไม่เอา ใหญ่เกินไป
ง่ายเกินแล้ว
โอ้
เดี๋ยวไม่เอานะคุณอา
ไม่เอา
มัน
ลงก่อนพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวันนี้มาเกี่ยวข้าวช่วยคุณอามินนะคะ นี่อีเพื่อนมารับจ้างมารับจอบแต่หนูมาช่วยหนูนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับฝากเป็นกำลังใจพวกเราต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ